ค่ะพบกับช่องน้องพลอย Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคลิปเก็บมะม่วงกันนะคะ คือแบบว่าเปรี้ยวปากมากเลยนะ ก็อยากกินมะม่วงนะคะ แล้วก็คือพ่อปลูกมะม่วงเบาพอดีเลย ก็จะมากินกัน ทุกคนเราจะไปเก็บมะม่วงกินกันนะคะ พร้อมกับแบบทำพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ยคือชอบมากเลยมะม่วงที่แบบเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยมาก แต่ถ้าเปรี้ยวเกินไปก็ไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงกันดีกว่าไปกันเลย เดินไปเก็บมะม่วงเลยจ้า ทักทายน้องเอี้ยงหน่อยนะจ้าทุกคน ตัวนี้ชื่ออะไรนี่นะคะ ตัวนี้ชื่ออะไรถุงเงินเอ้ย
เอียงครับ
อันนี้ชื่อถุงเงินนะคะ อันนี้ถุงทองเจ้าทอง
ถุงทอง
ครับ
ถุงเงิน
ครับ
นี่ถุงเงิน
นี่นะคะ ทักทายก่อนเร็ว สวัสดีค่ะน้องยิ้มเองนะคะ โอเคบาย เราจะมาเก็บมะม่วงต้นนี้นะ
ไหนไหม
พวงนี้ไม่ได้
ตรงนี้ไม่ได้นะคะ แต่มันยังไม่ออกลูกเลยจ้า
นี่หนึ่งพวงนะคะทุกคนนู่นนู่นนู่น
นี่ไงโตมันยังโตออกลูกอยู่ค่ะ นี่ใช่ไหม พี่พลอย
ตะกแตนเต็มนี่เป็นพวงเลย
นี่ไง
ยิ้มไหนไหนลูกใหญ่ อุ้ยนี้มันอย่าเพิ่งเด็ดนะ โอ้พวงข้างล่างก็มีอันนี้ก็เล็กไปอีก
ย่า
นี่นะ แต่อันนี้ก็ไม่ใหญ่นะคะทุกคน น้องก็มะม่วงธรรมดา ทุกคนลูกข้างพวงข้างบนมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม
ไหน
แต่เราคือเก็บไม่ถึงนะคะ
ไหนคะ
เห็นปะ ใหญ่มากเลยแต่เก็บไม่ถึง
ลูกใหญ่มาก
มันยังไม่โตไง ทุกคนเห็นข้างบนไหมเห็นปะลูกมันโตมากเลยนะ แต่ว่าคือมัน
พลอย
สูง
ถ้าเราเก่งไม่ถึงเลยเนาะ
อันนั้นก็เล็กเกินน่ะพวง
มานี่มา
ไหน ทุกคน มันก็จะไม่มีลูกที่ใหญ่แล้วนะ
ขึ้
เราก็จะเอา
นหน่อย
ลูกที่มันใหญ่ๆอยู่นะ ก็อันนี้ก็ใหญ่อยู่เลยเนาะอ่ะยิ้มถือ ล้างแล้วล้างยางออกเลยยิ้ม ชีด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 เยอะๆเลย เงี้ยวโอเค เราก็ได้มาแค่ลูกเดียวนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะล้างน้ำสะอาดนะคะ นี่นะคะ ก็ได้มาลูกเดียวก็กินลูกเดียวไปสดๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามีแค่ลูกเดียวก็กินมาทั้งอย่างนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
อย่าโดนอย่า ไปจะไป บูบู
ไม่ โอเค เทรสดีนะคะทุกคน รสดี เทรสดีใส่ ฝา แล้วก็จะมากิน ทุกคนไม่กินไม่ได้เลย เอาไม่ดอก โอเค นี่จิ้มรสดีนะคะ จะได้เค็มๆ จะพยายามไม่เปรี้ยว แล้วคือลูกที่ใหญ่ๆไม่มีเลยนะ มีแต่ลูกเล็กๆ แล้วก็แบบเพิ่งเกิดนะ ประเด็นคือ อยู่บ้านคนเดียว เมื่อกี้ที่ไม่อะเพราะว่า แพรมันจะเอายิ้มไปด้วย ซึ่งยิ้มจะอยู่กับเราเนาะ น้องโดนบังคับนะคะ แล้วเราก็อยู่คนเดียวไงแม่ก็ไปต้นมะขาม แม่ใหญ่ ใครดูคลิปเนี่ย แล้วอยากกินนะต้องไปทำ เม็ด กินไม่ได้ เก็บนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิว เก็บมะม่วงแบบเยอะๆเลยนะทุกคน แล้วก็กินกันให้มันจุกๆไปเลย กินน้ำในตู้เย็น อันไหนดี อันไหนดี มีไหนที่แข็งแล้วบ้างอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหม มี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ก็จะเป็นแบบคลิปสั้นๆนะ ใครอยากให้เราทำกินอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะทุกคน แต่ว่าคือรอให้น้องโตนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ถ้าน้องโตแล้วเดี๋ยวจะมากินอีกเหมือนเดิม บ๊ายบาย